Oh, I got it. I got it. สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ทุกคนเพิ่นไปร้านเอเอเชียมาค่ะ เออ เบิง หิว หิวอาหารไทยอยากกินส้มตำค่ะ กินแต่อาหารฝรั่ง โอ้ ผมว่าน้ำหนักมันขึ้นเยอะแน่เลยตอนนี้ เนี่ยค่ะ ซื้อข้าวมาเพราะว่ามีครัวแล้วเด้มีครัวแล้วเลยซื้อข้าวมา อันนี้เป็น อ่าไมโครเวฟได้ค่ะ ซื้อมาจากร้านเอเชียค่ะ ไปซื้อหนอนมากินด้วย โปรตีนค่ะ โปรตีน เปิดเป็นร้อยกว่าดอลได้เนี่ยร้อยห้าสิบดอลได้มั้ง ซื้อลูกชิ้นมาด้วยค่ะ นี่ลูกชิ้น แล้วก็ ปลาร้าพี่ไม้อยากกินตำมะฮุงค่ะ ซื้อ ซื้อมะฮุงน้อยๆมากินค่ะ แค่นี้แหละ เพราะว่าอยู่แค่ อ่าสามวัน มีผสมน้ำทุกคนผสม เนี่ย ผสม แล้วก็ ซื้อถาดมานำ ถาดบานเฮา ซื้อมีดมาพร้อม แล้วผมไปเจอหมักแตงไทย อู้บ่อยากเลือกนะ หอมหอม แตงไทยค่ะ แตงไทย ผมเคยไปเลย อืมจักปีมาแล้วเนี่ย ห้าปีมั้งที่ผมกลับเมืองไทยเนาะ ผมก็ไปซื้ออันไปรับแตงไทยมาขาย หอมมาก คือทอดแตงไทยด้วย ดีใจมาก แล้วก็อันนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรขนมแปบบ่ขนมแปบบ่ เนี่ยค่ะ เป็นเป็นเป็นข้าวเหนียวเฮานะ ลืมชื่อขนมแปบหรือเปล่า นี่ขนมชั้นค่ะ โอ้ เพิ่นย่านเพิ่นอ้วน โอ้ยก็ไปเห็นอาหารไทย แล้วก็มีนี่ค่ะ สาคูไส้หมู เขาเป็นร้าน คนลาวนะคะ เป็นภาษาลาว เห็นภาษาลาว พี่ไม้ซื้อไทยทีมาสองขวด <laughs> พี่ไม้บอก พยายามที่จะเตือนเมียว่า เออเราอยู่กันแค่สามวันนะเพิ่นว่า ซื้อผักชี เอาไว้กินกับตำบักหุ่ง ซื้อมะเขือมานำ ก็เขาขายเป็นถุงเนาะก็สิใส่อยู่ประมาณสามหน่วยค่ะเพราะเป็นคนบ่กินเผ็ด <laughs> แต่เขาขายเป็นถุง Daddy, you be careful and make video, okay?
I know, I know.
Okay. แล้วก็ มะเขือเทศน้อย อันนี้โอเคอยู่ผมเป็นคนมักกินมะเขือเทศค่ะ ชอบมาก ผักชี เออ ไว้กินก็ตำบักหุ่ง แล้วก็ผักสลัดเนาะ ขาดไม่ได้ค่ะ เป็นคนชอบทานผัก กินแต่อาหารฝรั่งหลายมื้อแล้วทุกคนซื้อมีดมาด้วย มาสับสับมะละกอนะคะ มะนาว อืม แล้วก็ซื้อแหนม ป้า ซื้อถั่วพู แล้วก็กาแฟพี่ไม้กาแฟเบอร์ดี้ three in one ของพี่ไม้ซื้อมาสองห่อพี่ไม้เขาชอบดื่ม three in one ส่วนฝนกินกาแฟดำค่ะ เนี่ยค่ะ ดีใจค่ะจะได้กินอาหารไทยมื้ออื่นสิกินตำบักหุ่งค่ะ กินตำบักหุ่ง นี่ดีใจมาก แค่นี้แหละปลาร้าพี่ไม้ โอเคค่ะบ่มีหยังค่ะแค่ เอาของที่ร้านนี้มา sit down baby sit down สวัสดีครับสิ
Mm.
สวัสดีครับ Can you say
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ
Mm. Mm-hmm.
<laughs> นี่แหละค่ะ อยู่โรงแรมหลานค่ะ สวยมาก ชอบมาก เดี๋ยว มื้ออื่นหลานเฮ็ดงานทั้งสองคนค่ะหลานหลานผู้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเข้างานบ่ายสามถึงห้าทุ่ม อ่าอีกผู้หนึ่งก็สิเข้างานคือกัน วันศุกร์พุ่นล่ะค่ะจะได้พาหลานไปเที่ยวไป ไปยิงปืนพี่ไม้เอาปืนมาด้วยค่ะ ปืนในยาวค่ะ มาสองสองกระบอกค่ะ ปืนยาวสิพาหลานไปยิงปืน เออ <laughs> เพราะว่าพ่อพ่อเขาอะไม่ บ่บ่มีกิจกรรมอะไรแบบผู้ชายนะ พี่ไม้ก็เลยอยาก อยากพาหลานๆไป ทำกิจกรรมแบบของผู้ชายประมาณเนี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ชอบมากแล้วก็บริเวณนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ สวยมาก อ่าเดี๋ยวมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นนี่สิอยู่กันแค่สองเฒ่าก็สิไปเที่ยวไปเลาะแถวเนี้ยแหละ เลาะแถวเนี้ยชอบมากค่ะ <laughs> เราคุยกันว่าไม่น่าไม่แน่ไอ เวลาเกษียณเนาะอาจจะอาจจะซื้อบ้านที่นี่สักแห่งหนึ่ง นู่นแหละรอเกษียณค่ะ ตอนนี้บ่ได้มาดอก แค่มาเที่ยวค่ะ อีกประมาณปีสองปีสองปีจะมาใหม่อีกอย่างเงี้ย โอเคค่ะบ่มีหยังค่ะ เอามา อวดอยู่เมืองนอกก็ได้กินอาหารไทยเขามีของหลายกว่าเมืองคุณอีกนะทุกคนเห็นแล้วแบบอู้อยากขนอยากขนร้านอะไอเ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 ชียที่เนี่ย ไปไว้เมืองแฟร์แบงค์ค่ะ โอเค ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
อืม หอม One moment, okay, I'm holding papaya.
Hmm?
Sir. <laughs> No.
Oh. You wanna smell it?
เฮ้ย <laughs> Ready? นี่
Nee.
You you can show that, daddy. Smile, okay? Okay. Thank you, darling. I can't.
No, thank you. Thank you.
อืมอร่อยอ่ะ
What do you say? Nepalite cup, coffee cup?
อืม อืม